มีนาจ่าอว่ารอบคีย์เวิร์ดเราเป็นไวรัอเหมือนกันยังไงบ้างคะก็โดนปืนเข้าไปเกือบตุยอยู่แต่รอดมาได้ดิฉันว่าดิฉันเอาตัวรอดเก่งอยู่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นไม่ยอมแพ้เมื่อวานเนี่ยโชครายนิดนึงได้คำยากมากแต่ว่าครั้งต่อไปดิฉันจะทําให้ดีกว่านี้ดิฉันไม่ยอมแน่นอนค่ะอยากฝากอะไรถึงคุณแม่ทุนหัวคุณแม่อตี้เพราะเมื่อวานเขาได้มีการแบบว่าทุกฟังเราหลายรอบมากก็คุณแม่อตี้ไม่เป็นไรค่ะยังมีอีกหลายรอบอันนี้แค่รอบเดียว ครั้งต่อไปจะทําให้เต็มที่นะคะเชียร์อยู่เหมือนเดิมนะคะวีนาก็จะแบบเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะอึ้งเลยก็ได้อ,อาสรุปได้ยากกว่าเดิมทำไง<อ>ไม่ยอมนะดิฉันก็จะไปฝึกซ้อมมาเ<อ>พิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาศักยภาพให้ดีกว่านี้ค่ะเมื่อวานเอาจริงๆิวีนาก็มาได้นั่งวิทซอนตัวเองเราคิดว่าเราภาพตรงไหนทำไมอยู่ดีแบบเฮ้ยทำไมเรากลายเป็นแบบเหมือนเราก็เตรียมตัวมาดีแต่ทำไมมันอยู่ดีมันเหมืนนอนแบบเฮ้ยกลายเป็นว่าเราเหมือนเราชแดแอบชดไม่เบาๆอย่างเงี้ยวีนาตกใจกับคําว่าสิทธิการใช้ปืนด้วยค่ะแล้วก็มน่่่่ใชเเรรืองทีาถ แต่บอกตรงว่าถึงแม้ว่าเรื่องที่เราไม่ถนัดนี้เราก็สามารถตอบออกมาให้มันโอเคดูดีได้นะคะมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเอ้ยช็อตแล้วก็ตอบตอบไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีที่กรรมการถามเพิ่มเติมตรงให้วินาได้อธิบายด้วยะคะ่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าครั้งต่อไปต้องทําให้ดีมากกว่านี้แล้วต้องใส่ใจแล้วก็แบบจริงจังมากกว่านี้ค่ะจากการถามเพิ่มเติมกรรมการนี้แหละหก็เป็นดราม่าอีกหนึ่งดราม่าว่ากลายเป็นว่าเหมือนแบบ พยายามจะเชียร์อัพเราเป็นพิเศษหรือเปล่าวันนี้รู้สึกไงบ้างเขาถามหลายคนนะเ,ออเขาถามหลายคนนะคะไม่ได้ถามวีนาคนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกออ็กรรมการก็อาจจะรู้สึกสงสัยอยากจะถามเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะทิ้งหินไว้ให้เขาก็ได้ว่าแบบเอาถ้าอ,อ,อยากให้กรรมการถามต่ออาจจะเป็นเทคนิคของวีนาก็ได้กรรมการเ,ออเลยอยากรู้เพิ่มนะคะเ,เพราะฉะนั้นทําไม่เต็มที่ค่ะแล้วครั้งต่อไปก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะแอบหน่อยแม้กับแบบว่า,วาพอเมื่อวานพอรอบคีย์เวิร์ดก็มีหลายคนก็เหมือนแบบ ติงเราเยอะเหมือนกันตัวแฟนคลับเราเองก็เหมือนแบบางคนก็แอบบแบบแอบนอยเหมือนกันอะไรเงี้ยเข้าใจค่ะคือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยมาครั้งนี้แล้วหลายๆคนคาดหวัง เราเองก็คาดหวังในตัวเองเหมือนกันแต่เราจะบอกตัวเองเสมอว่าเราอยากกดดันเพราะว่าถ้าเรากดดันแล้วอะเราจะแสดงศัก,กยภาพของเราออกมาได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นวินาก็เลยพยายามทําให้ทุกวันอนะเป็นวันที่ดีที่สุดอะไรที่ผ่านไปแล้วถ้าเราไม่ชนะซัมชาร์เลนจ์อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปแล้วลกันมันผ่านไปแล้วเราทำชาร์เลนจ์ต่อไปให้มันดีขึ้นพัฒนาตัวเองไปดีกว่าเพราะถ้าเรามานอยอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอนะวันพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวและพัฒนาต่อไไไปปค่่ะะะกกยุทธ์ตอออขงเเเรรราาีจมมดิน ไงคะเพราะมันยังมีอีกหลายกิจกรรมีหลายชาเลนเลยค่ะกลยุทธ์วินานะคะก็มีอย่างเดียวเลยทำให้เต็มที่ในทุกๆวันนั่นเองนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเราใส่เต็มเกินรอ้อยแหละทุกๆวันเลยแล้วก็ พยายามมิสติอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตัวเองเสมอว่ามีคนเชียร์เราเยอะจริงแต่เราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้กับสังคมและการมาประกวดครั้งนี้ของเราคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่วินาจะไม่ลืมเลยและอยากจะทําให้สิ่งนั้นเกิดผลสําเร็จด้วยค่ะเราแอบกดดันไหมยิ่งคนเชียร์เยอะมันเหมือนกลายเป็นเฮ้ยมันกลายเป็นแบบแรงกดดันสําหรับตัวเราเองไม ก็มีบ้างนะคะจริงๆอย่างแรกออรอบรอบแรกที่มันชาเลนจ์แรกมีผลตอบรับดีมากซึ่งดีมากกว่าที่วินาคาดไว้แต่เมื่อวานเนี่ยเราก็แบบตั้งใจอยากจะมาให้มากกว่านี้แต่ด้วยความที่อ,อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรวินาคิดว่าเราจะเปลี่ยนแรงต่างๆที่เราได้รับเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันนะคะทำให้เราทําวันอื่นวันต่อไปให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ถึงหลายๆคนนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยสอบตกหรือเราอาจจะเคยแบบถูกไล่ออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยวินามองว่าเราอย่าไปนอนกับสิ่งนั้นเลยเราลองมาแบบมองไปข้างหน้า ดีกว่าว่าสเต็ปต่อไปที่เราทําได้ทําให้เราดีขึ้นคืออะไรอันนั้นนะ่ะคือสิ่งที่สําคัญที่สุดและจะทําให้เราเรียนและก้าวได้ค่ะฝากหน่อยฝากแฟนนางงามมีอะไรอยากฝากแฟนนางงามหรือฝากบอกเป็นพิเศษไหมก็เป็นกําลังใจให้วีนาด้วยนะคะวีนาจะทําให้เต็มที่มากกว่านี้นะคะแล้วก็วีนาอยากจะตอบให้ฟาดฟาดให้ทุกคนชอบนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ครั้งต่อไปอะ่ะทุกคนรอชมได้เลยวีนาจะไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ